สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำโปรแกรม VB6 กันนะคะ โดยหน้าต่างไอคอนของ VB6 จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำในหัวข้อเรื่องการหาค่าสูงสุดและต่ำสุดค่ะ โดยหาค่าสูงสุดและต่ำสุดจะมีหน้าต่างที่เราสร้างมาเป็นแบบนี้ค่ะ โดยเราจะยกตัวอย่างการทำงานนะคะว่าจะมีการทำงานในลักษณะแบบไหนค่ะ โดยเราจะกดปุ่ม Start นะคะ เพื่อทำการป้อนข้อมูลค่ะ เราจะกดข้อมูลจำนวนทั้งหมด 10 คนด้วยกันค่ะ นี่นะคะเมื่อเราป้อนข้อมูลไปค่ะ ข้อมูลก็จะแสดงในหน้านี้ค่ะว่าเรากดข้อมูลไปทั้งหมดกี่คนแล้วค่ะ เราก็จะกดไปเรื่อยๆจนครบ 10 คนค่ะ แล้วจะทำการกดโอเคนะคะ เพื่อรันข้อมูลค่ะ ว่าค่าสูงสุดจะแสดงในลักษณะแบบไหนและต่ำสุดค่ะ นี่นะคือการแสดงผลในช่องนี้ค่ะ ช่องบนสุดคือการแสดงผลหาค่าสูงสุด ล่างตรงนี้ช่องนี้นะคะ จะแสดงผลค่าต่ำสุดค่ะ แล้วกด exit นะคะ เพื่อออกจากหน้านี้แล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยกดไฟล์ new นะคะ New Project กด Start แล้วกดโอเคค่ะ หน้าต่างที่เราจะสร้างนะคะ จะมีในลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ โดยเราจะตั้งชื่อฟอร์มกันนะคะ ตรง name เราจะเป็นตั้งชื่อว่าฟอร์ม 1 ค่ะ แล้วตรง caption เราจะกดตั้งชื่อว่าค่าสูงสุดและต่ำสุด จากหัวข้อเรื่องนะคะ เราจะก๊อปเป็นไฟล์ภาษาอังกฤษ โดยเราจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทำการก๊อปทั้งหมด ไปเปลี่ยนตรงที่คำว่า caption ค่ะ ในขณะที่เราเปลี่ยนนะคะ มันจะขึ้นค่าตรงนี้ค่ะ ว่าหัวข้อของเราคืออะไรค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสร้าง TEXTBOX ค่ะ ในการแสดงผลขณะที่เรากำลังป้อนข้อมูลค่ะ โดยตรง TEXTBOX เราจะลบข้อความข้างในออกนะคะ เราจะตั้งชื่อตรง name ว่า text show ค่ะ แล้วทำการตั้งค่า multi line นะคะ เป็น true ค่ะ และ scroll bar เป็น 3 ปอนด์ค่ะ แล้วรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะกดตรงที่ Label ค่ะ โดยสร้าง Label 2 ช่องนะคะ เราสามารถจัดเรียงได้ แบบที่เราชอบค่ะ ให้เหมาะสมกับหน้าต่าง โดย label แรกนะคะ เราจะตั้งชื่อ name ว่า label 1 ค่ะ โดยเราจะใช้อักษรย่อนะคะ แล้วเปลี่ยนตรงแคปชั่นว่าค่าสูงสุดค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ โดย maximum value นะคะ ในการหาค่าสูงสุด เราจะมา นำข้อความเมื่อกี้ที่เราก็มาเปลี่ยนตรงที่แคปชั่นค่ะ นี่นะคะ มันก็จะสามารถทำการโชว์แล้วค่ะ เราต่อไปเราจะตั้งค่าฟอนต์ค่ะ ฟอนต์และขนาดในการให้ อักษรใหญ่ขึ้นค่ะ ให้ดูชัดเจนขึ้นค่ะ label 2 ก็เหมือนกันค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ เป็น label 2 ใช้อักษรย่อเหมือนเดิมค่ะ ตรงแคปชั่นตรงนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น minimum value ค่ะ เราสามารถก๊อปแล้วไปวางตรงแคปชั่นได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นข้อความแบบเดิมค่ะ แล้วเราไปเปลี่ยน ฟอนต์และขนาดกันค่ะ โดยฟอนต์นี้ค่ะ เราสามารถเลือกตามใจที่ชอบเลยได้ค่ะ ถ้า เราอยากขยายก็สามารถขยายได้ค่ะ ต่อไปเราจะสร้าง TEXTBOX นะคะ โดย TEXTBOX เพื่อทำการแสดงผลโชว์ ผลลัพธ์ที่เรา สร้างขึ้นค่ะ โดยเราจะสร้าง TEXTBOX อีก 2 อันนะคะ ทำการจัดเรียง ให้เหมาะสมกับหน้าต่างค่ะ โดย text ที่ 1 นะคะ เราจะตั้งชื่อว่า Label Max นะคะ โดยที่เราจะตั้งค่าตรง Back Color เป็น สีขาวนะคะ ตรงเป็น Background ค่ะ ใช้สีขาวเป็น Background นะคะ โดย Border Style เป็น 1 นะคะ โดยเราสามารถเลือกเป็น 1 ได้เลยค่ะ และลบ Text ค่ะ เพื่อ ทำการให้ว่างเปล่าค่ะ เพื่อมันจะได้แสดงผล และเราจะตั้งค่าขนาดค่ะ เพื่อ การแสดงผลลัพธ์ออกมาจะได้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นค่ะ Text ที่ 2 ตรงนี้นะคะ ตรงมินิเราก็ ทำตามตรง นี้เหมือนเดิมได้เลยค่ะ โดยเปลี่ยนชื่อ name เป็น label min ค่ะ โดย back color นะคะ โดยใช้สีขาวค่ะ โปรแกรมก็จะทำการเลือกไว้ให้แล้วค่ะ โดย border style ก็เป็น 1 เหมือนเดิมค่ะ Text นะคะ เราก็ลบ text ออก ลบ text ออกและไปตั้งค่าขนาดตัวหนังสือกันค่ะ โดยเราจะใช้ที่ 15 นะคะ ตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ เราจะสร้าง button นะคะ ปุ่มกด Start ค่ะ โดยเราจะสร้างทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกันค่ะ เราสามารถจัด ให้อยู่ใน แบบ สร้างให้มันอยู่ในแบบที่เหมาะสมค่ะ ให้เพื่อความสวยงามนะคะ โดยปุ่มแรกตรงนี้นะคะ เราจะตั้งชื่อว่า cmd start นะคะ เพื่อทำการเริ่มป้อนข้อมูลค่ะ แล้วตรงแคปชั่นนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า start ค่ะ เมื่อเราตั้งชื่อแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปเลือกขนาดตัวหนังสือค่ะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับปุ่ม ต่อไปนะคะ ปุ่มที่ 2 ค่ะ เราจะเปลี่ยนชื่อ name เป็น cmd OK ค่ะ เพื่อทำการรันข้อมูลนะคะ โดยแคปชั่นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนชื่อว่า OK ค่ะ จะทำเหมือน ปุ่ม Start ค่ะ โดยเลือกตัวอักษรนะคะ โดย 3 ปุ่มนี้ จะมีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ แค่เปลี่ยนชื่อค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่ม Exit ทำการกดออกค่ะ Caption นะคะ เปลี่ยนชื่อ Caption เป็น Exit ต่อไปนะคะเราจะทำการ ป้อน โค้ดในการทำงานนะคะ โดย Start นะคะ ปุ่ม Start จะมีโค้ด แบบนี้ค่ะ เราสามารถก๊อปไปได้เลยค่ะ ก๊อปโค้ดไปใส่นะคะ เราพิมพ์โค้ดไว้ใน Word ค่ะ เพื่อทำการง่ายในการสอนค่ะ โดยจะมีโค้ดก่อน Start นะคะ คือเราสามารถก๊อปไปใส่ก่อน Start ค่ะ เมื่อกดนี้ มันจะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ Dim คือโค้ดนำในการทำงานค่ะ ต่อไปเราก็กดออกนะคะ แล้วไปกด โอเคต่อไปค่ะ ปุ่มทำงานที่2ค่ะ โอเคจะมีโค้ด แบบนี้นะคะ เราจะทำการก๊อปเหมือนเดิมค่ะ ไปวางในช่องโอเคค่ะ แล้วก็กดทำการกดกากบาทออกค่ะ ต่อไป exit นะคะ จะมีโค้ดคำว่า unload me ค่ะ ต่อไปจะกด run กันนะคะ เพื่อแสดงผล ที่เราทำมาเมื่อกี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะที่เราสร้างไปพร้อมกันนะคะ จะมีลักษณะผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ต่อไปจะเริ่มปุ่ม Start นะคะ ในการทำงาน โดยเราจะป้อนข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ ที่เราทำไปนะคะ ทำการกดโอเคเพื่อรันผลลัพธ์ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมผลงานของเราค่ะ ขอขอบคุณค่ะ เราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ